สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง ช่องที่อัปเดตทุกเรื่องราวกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศ เพิ่มเติมคืออยากชวนมาวิเคราะห์แมตช์นี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เรามีแมตช์เด็ดมากๆค่ะคุณผู้ชม ทีมชาติไทย ยู สิบเก้า เจอกับอียิปต์ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี แข่งกันที่เมืองโอซิเยก ประเทศโครเอเชียค่ะ แต่ว่า อืม ไทยของเราพ่ายไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ คะแนนแต่ละเซตคือ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า เอ๊ะ ฟังดูเหมือนจะสูสีเนาะ เพราะไทยเราไม่ยอมง่ายๆเลยค่ะ สู้สุดใจจริงๆ
ต้องบอกเลยว่าแม้จะพ่ายแพ้ แต่สาวไทยของเราสู้สุดใจในทุกเซต โดยเฉพาะเซต สาม ที่สามารถเบียดเอาชนะอียิปต์ได้แบบหวุดหวิด ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ และยังเกือบตีเสมอได้ในเซตที่ สี่ ด้วย สรุปสถิติทีมอย่างรวดเร็ว แต้มรวมไทยทำได้ แปดสิบเจ็ด แต้ม อียิปต์ เก้าสิบเก้า แต้ม เกมรุกเสมอกันที่ ห้าสิบเอ็ด แต้ม เกมบล็อก ไทยได้เพียง หก แต้ม ขณะที่อียิปต์ทำได้ถึง ยี่สิบ แต้ม เสิร์ฟได้แต้ม ไทย เก้า อียิปต์ สิบเอ็ด แต้มจากความผิดพลาดคู่แข่ง ไทยได้ ยี่สิบเอ็ด อียิปต์ได้ สิบเจ็ด น่าสนใจไหมคะทุกคน ไทยไม่ได้เป็นรองในทุกด้านเลย โดยเฉพาะเกมรุกที่สูสีมากๆ
แม้ว่าสาวไทยจะแพ้ไปในแมตช์นี้ แต่ถ้าเราดู skill การเล่นแบบเจาะลึก เราจะเห็นว่าไทยมีตัวเลขที่ดีในหลายด้าน โดยเฉพาะ dig รับลูกตบ ไทยทำได้ เก้าสิบเจ็ด ครั้ง มากกว่าอียิปต์ที่ทำได้ เก้าสิบสี่ แปลว่าฝ่ายไทยมีความพยายามในเกมรับที่ดีมาก แต่แม้จะรับได้เยอะ แต่การเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอาจยังไม่ไหลลื่นพอ Reception รับเสิร์ฟ ไทยทำได้ เก้าสิบ ครั้ง ดีกว่าอียิปต์ แปดสิบห้า บอลแรกของไทยค่อนข้างใช้ได้ แต่ยังแปลงเป็นเกมรุกได้ไม่มากพอ ต้องเน้นระบบบอลสองและการเซตที่แม่นกว่าเดิม เซต การเซต ไทยทำได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง มากกว่าอียิปต์เล็กน้อยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บอกให้รู้ว่าไทยพยายามเล่นหลายจังหวะ แต่การจบแต้มยังน้อยกว่า เพราะโดนบล็อกอียิปต์สกัดบ่อย ดาวเด่นของเกม ฝั่งไทย สองผู้เล่นที่ควรชื่นชมในแมตช์นี้ ได้แก่ หมายเลข เจ็ด ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ทำไป สิบหก คะแนน เป็น top scorer ของทีม เธอแสดงให้เห็นถึงพลังเกมรุกที่แม่นยำ วิ่งเก็บบอลไว และมีใจสู้ทุกเซต หมายเลข สิบ สสิธรเจตะ ทำไป สิบสาม คะแนน เป็นอีกคนที่เล่นได้คงเส้นคงวา โดยเฉพาะลูกตบจากแดนหลังและลูกเล่นเร็ว ฝั่งอียิปต์แข็งจริง หมายเลข สิบเจ็ด S L เบฮิรี กดไปถึง ยี่สิบ แต้ม และหมายเลข ยี่สิบสอง มาเรียมอา กดอีก สิบเก้า แต้ม สองคนนี้คือตัวตบหนักของอียิปต์ที่สร้างปัญหาให้ไทยตลอดทั้งแมตช์ ทั้งบุกจากหน้าตาข่าย และสลับลูกบล็อก ลูกเสิร์ฟ รายงานการทำแต้มทีมไทยแบบเต็มทุกคน หมายเลข เจ็ด ณัฐวรรณ ผาไทยสงฆ์บีหลัง คะแนนรวม สิบหก แต้ม บุกใส่แรงทำได้ สิบสาม คะแนนจากลูกตบ บล็อกเหนียวแน่น สาม คะแนนจากบล็อก ค่าประสิทธิภาพรุก Efficiency สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดในทีมไทยเลยค่ะวันนี้ เยี่ยมมากๆ หมายเลข สิบ สสิธรเจตะ บอลเร็ว คะแนนรวม สิบสาม แต้ม ตบหนักแน่นได้ เจ็ด แต้มจากรุก บล็อกสวยๆ ได้ สอง แต้ม เสิร์ฟโดนใจอีก สี่ แต้มจากเสิร์ฟเอส Efficiency หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เล่นได้หลากหลายทั้งบล็อก เสิร์ฟ เกมรุก ถือว่าทำเต็มที่มากเลยค่ะ หมายเลข หก สุภาวดีพันวิไล หัวเสา คะแนนรวม สิบสอง แต้ม บุกล้วนๆ ทั้งหมดมาจากลูกตบ สิบสอง แต้ม แต่ Efficiency ติดลบเล็กน้อย ลบ หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นตัวความหวังของทีม แค่วันนี้เกมอาจโดนบล็อกเยอะนิดนึงค่ะ หมายเลข สิบสอง วิสรุตาเสงนา หัวเสา คะแนนรวม เก้า แต้ม มาจากลูกตบทั้ง เก้า แต้ม เสิร์ฟเพิ่มอีก สอง แต้ม Efficiency สิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เล่นได้สม่ำเสมอและเป็นกำลังเสริมเกมรุกที่ดีมากเลยค่ะ หมายเลข สี่ ครกนกชาบำเหน็จ ตัวเซต คะแนนรวม หก แต้ม ทำเกมรุกเองได้ สาม แต้ม จากลูกตบ บล็อกอีก หนึ่ง แต้ม เสิร์ฟ สอง แต้ม Efficiency ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากเซตบอลได้ดีแล้วยังมีแต้มมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะคนนี้ หมายเลข ห้า ณัฐริกาวสารบอลเร็ว คะแนนรวม สี่ แต้ม ทำได้จากลูกตบทั้งหมด Efficiency ติดลบ ลบ แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ อาจเจอบล็อกอียิปต์เล่นงานเยอะค่ะ แต่ใจสู้สุดๆเลยนะ หมายเลข สิบเอ็ด ณภัสสรพุ่มนิน บีหลัง คะแนนรวม สอง แต้ม มาจากลูกตบทั้งหมดค่ะ แม้โอกาสลงน้อย แต่ทุกแต้มคือคุณภาพค่ะ
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นัชยาทาแฮ หัวเสา คะแนนรวม สอง แต้ม ตบ หนึ่ง แต้ม เสิร์ฟ หนึ่ง แต้ม เป็นน้องใหม่ที่มีแววดีเลยค่ะ เสิร์ฟได้ลุ้นทุกลูกจริงๆ
พาทุกคนมาดูภารกิจ รับเสิร์ฟให้มั่น รับมันให้แม่น ในแมตช์ที่บุกตบกันสุดมันกับอียิปต์ค่ะ ไปค่ะ มาดูกันว่าใครคือเจ้าหญิงแห่งการรับเสิร์ฟกันบ้าง เริ่มที่เบอร์ เก้า สิริการดาใจดีของเรา ลิเบโรมือไวใจสู้ รับเข้าเป้าไป หก ครั้ง พลาดแค่นิดเดียว ทำ efficiency ได้ถึง ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เก่งมาก ๆ ต่อกันที่เบอร์ สิบสอง วิสรุตาเสงนา หัวเสาผู้ไม่เคยยอมแพ้ รับไป สิบเก้า ครั้ง แม้จะพลาดไป สาม แต่ก็ทำ efficiency ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าโอเคเลยค่ะ เบอร์ สิบเอ็ด อาทิตยาแก้วนอก สายบีหลัง พลังดี รับ เจ็ด ครั้ง พลาด สอง efficiency สิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ยังพอมีลุ้นในเกมหน้าเนาะ ส่วนเบอร์ หก กัปตันสุภาวดีพันวิไล แม้จะรุกได้โหด แต่เรื่องรับวันนี้ยังมีแกว่งๆนิดนึงค่ะ รับไป สิบสี่ ครั้ง พลาด สาม efficiency เหลือแค่ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์เอง แต่ไม่เป็นไร กัปตันเรายังมีอีกหลายบทบาทรออยู่ และสุดท้าย เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นัชยาทาแฮ แม้จะลงเล่นน้อย รับแค่ สอง ครั้ง แต่ทำได้เต็มเปาะ efficiency พุ่งไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็ม ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าการรุกคือการบุกเข้าไปทำแต้ม การรับก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันของทีมใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยจะพาไปดูสาวไทย ยู สิบเก้า ว่าใครเป็นแม่ทัพป้องกัน รับลูกโหดๆของอียิปต์ไว้ได้บ้างงึงไปค่ะ เปิดตาราง dig หรือการรับลูกตบ ลูกบุกของคู่แข่ง ใครจะเจ๋งสุดมาดูกันเลย เริ่มที่คนแรก เบอร์ เก้า สิริการดาใจดีของเรา เจ้าลิเบโรตัวเก่ง รับบอลไปทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง สำเร็จถึง ยี่สิบห้า ครั้ง Efficiency หรือประสิทธิภาพอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ บอกเลยว่าเหนียวแน่นไม่แพ้ใคร เบอร์ สี่ กันบ้างค่ะ ปันทิตาของนอก ตัวเซตที่นอกจากจะแจกบอลแล้ว ยังเหนียวไม่แพ้ลิเบโรเลยนะ รับไป สิบ ครั้ง พลาดแค่ลูกเดียว Efficiency พุ่งไปที่ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ตามมาติดๆกับ สอง คนที่ขอยืนโพเดียมแชมป์ร่วมกัน นั่นคือเบอร์ เจ็ดณัฐวรรณผาดไถสง และเบอร์ สิบสอง วิสรุตาเสงนา ทั้งคู่รับไปคนละ เจ็ด ครั้งจากทั้งหมด เก้า พลาดแค่ลูกเดียว Efficiency สูงปรี๊ดที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะเลยค่ะ
เบอร์ หก กัปตันสุภาวดีก็ไม่น้อยหน้า รับไป หก ลูกจากทั้งหมด สิบเอ็ด ลูก Efficiency อยู่ที่ สามสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์แม้จะยังไม่สุด แต่ก็ยังเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ เบอร์ สิบ สศิธรเจตะ กับเบอร์ ห้า ณัฐริกาวสาร สองบอลเร็วของเรา แม้จะไม่ได้เน้นรับเป็นหลัก แต่ก็ช่วยทีมได้ไม่น้อย Efficiency ของศศิธรอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ส่วนณัฐริกาได้ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาถึงอีกหนึ่งหัวใจของเกมวอลเลย์ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการเซตหรือเซตนั่นเอง เพราะถ้าไม่มีคนเซตดี ใครจะได้กระโดดตบเท่ๆทำแต้มล่ะคะ จริงไหม วันนี้เราจะพาไปดูว่า ใครคือมือทองของสาวไทย ยู สิบเก้า ในการปั้นบอลให้เพื่อนๆทำแต้มกัน ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แม่งานหลักของทีม เบอร์ สี่ ปันทิตาคงลอก ตัวเซตอันดับหนึ่งของแมตช์นี้ เซตไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ครั้ง และส่งบอลให้เพื่อนทำแต้มหรือแอสซิสต์สำเร็จถึง สามสิบหก แต้ม โอ้โห แบกทีมสุดๆเลยค่ะ Efficiency อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ถือว่ามาตรฐานแน่น ๆ เลยนะคะ เบอร์ สิบหก กรกนก ชาบำเหน็จ อีกหนึ่งตัวเซตของเรา แม้จะได้ลงไม่นานแต่ Efficiency สูงมากถึง หกสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์จาก สอง ครั้ง แอบกระซิบว่า นี่อาจเป็นตัวลับในนัดต่อ ๆ ไปก็ได้นะคะ เบอร์ หก สุภาวดี ตำแหน่งหัวเสา แต่ก็ไม่พลาดช่วยเซตบอลให้เพื่อนด้วย Efficiency ถึง ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์จากการเซต สี่ ครั้ง ส่งบอลให้เพื่อนทำแต้มหรือแอสซิสต์สำเร็จถึง สอง แต้ม สมกับเป็นกัปตันจริง ๆ เลย เบอร์ เก้า ลิเบโร สิริการดาใจดี ก็มีบทบาทในการเซตเช่นกันค่ะ ส่งบอลให้เพื่อนทำแต้มหรือแอสซิสต์สำเร็จถึง สี่ แต้มจาก สิบแปด ครั้ง Efficiency ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์สู้สุดใจเพื่อทีมจริง ๆ ค่ะ ส่วนตำแหน่งอื่น ๆ อย่างเบอร์ ห้า ณัฐริกา เบอร์ สิบ สศิธร เบอร์ สิบสอง วิศรุตา และเบอร์ สิบเจ็ด ณัฐวรรณก็มีส่วนช่วยเซตให้เพื่อนด้วยค่ะ แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งหลัก ก็ช่วยเสริมความหลากหลายให้เกมดูไหลลื่นขึ้นค่ะ แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะนี่คือเวทีระดับโลก และน้องๆ ยู สิบเก้า ของเรายังมีเกมให้เก็บประสบการณ์อีกเยอะ เราได้เห็นความตั้งใจ เห็นหัวใจที่สู้ของเด็กไทยทุกคน ทั้งคนที่ทำแต้มเยอะอย่างณัฐวรรณ สศิธร วิศรุตา และคนที่อาจไม่ได้อยู่ในไฮไลท์ แต่คือฟันเฟืองสำคัญของทีม คุณผู้ชมคิดว่าเกมต่อไปทีมไทยควรปรับตรงไหนบ้างคะ ช่วยคอมเมนต์มาเลย ไม่แน่นะ เสียงของคุณอาจไปถึงโค้ชก็ได้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามสาระดีกีฬาดังเอาไว้ด้วยนะคะ แม้แพ้ แต่ใจยังได้อยู่เสมอ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละคะ บ๊ายบาย